ไม่ใช่นกคือคนที่ยกยอกเมื่อก่อนมีนกอ่านั่นอีกนกหนึ่ง
อ๋อมีมีอีกนกหนึ่งนะก่อนนั้นนะ ก่อนนั้นชื่อนก
ใช่ใช่
อ่านั่นอีกคนหนึ่ง
ใช่
มีน้องอีกคนหนึ่ง
เอาเงินไปแค่หลักหมื่นเราบอกไม่ใช่นะณตอนนี้ได้แสน แสนกว่า
แสนกว่าแล้วที่ยังไม่รู้อีก
ซึ่งณตอนนี้นะคะยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะจะเจออะไรอีกไหม
เงินสดอีก ใช่เดี๋ยวข้าวออกไปแล้วก็เดี๋ยวนี้อีก อาจจะบวก
ไม่มาจ่ายเงินพอทวงถามลูกค้าเขาบอกว่าเขาจ่ายมาตั้งนานแล้วแล้วก็โอเคเราก็ต้องบอกลูกค้าว่าโอเคเคสอย่างเงี้ยเราก็ต้องรับ
อืม ซูมยอดแสนกว่าด้วยไว้ข้างล่างที่รวมแล้วอะ
คือเตือนภัยให้
เตือนภัยต้องเตือนภัย
ทุกทุกคนทราบว่า
อย่างที่ผมบอกแล้วเดี๋ยวมันไม่งั้นเขาก็จะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาดึงออกอะไรเปล่าต้องไปดู
แต่ถ้าเขาเดินเขานั่ง
เขาต้องยัง
ใช่นั่งอยู่นะถึงถึงถึงจะไม่เห็นพฤติกรรมนะยังเห็นว่าเขานั่ง
แล้ว
เอาความว่าเขานั่งอยู่ตรงนี้
สดไปหมดเลยให้ลูกค้าไปถอนเงินสด ซึ่งปกติอ่ะเราจะรับแต่เงินโอนแต่เขาไปบอกลูกค้าว่าไม่รับเงินโอนรับแต่เงินสด
อันนี้ก็ต้องว่ากันไปเนาะ
ตามหลักฐาน
ตามหลักฐานนี่อืมแต่เขาก็รู้ตัว
ที่พี่
ไม่ใช่ซอยยี่ซอยยี่สิบสาม
อ๋อตอนนี้เออ
ตรงข้ามเซ็นทรัลเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ที่พี่เล่นอยู่ใน ป่าปาริ
ไม่ได้ไม่ได้ยัง เดี๋ยวเอาเป็น เป็นน้องคนเนี้ยโดน โดนคนนั้นให้โอนเงินเข้าไป
น้องเขาเป็นลูกลูกค้าเนี่ยเป็นผู้เสียหายเป็นนักศึกษา
บ้านเนี่ยจริงแล้ว
ซึ่งเป็นลูกชายทุจริต หลอกลวง หลอกลวงให้
ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีเขา
ค่าเช่าห้องเหรอครับ
ค่ะ
เป็นค่าเช่าห้องอย่างเดียวนะ
อ๋อก็รวมมีน้ำไฟด้วยค่าเช่า
ดังนั้นเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราเรียกเขาสอบ
แล้วก็บอกค่าเช่าไปก่อนกันเรา
ค่าเช่าห้อง
ขอเชิญหมายเลข เก้า ศูนย์ค่ะ ไม่ไปโรงพยาบาล
ขอบัตรประชาชน
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วรู้ได้ยังไงว่าโดนเอ่อเสมียนที่ตึกเนี่ยค่ะโกงเงิน
อ๋อพอดีเขาสารภาพมาทางไลน์ว่าเขาเอาเงินไป เขาได้เอาเงินไปใช้
ด้วยความจำเป็นของเรื่องส่วนตัวเขา แล้วพอดีเข้ามาตรวจสอบบัญชีปรากฏว่าลูกค้ายังไม่จ่ายเงินหลายห้อง แล้วก็ไถ่ถามไปทางลูกค้า ลูกค้าบอกว่าชำระมาแล้ว ซึ่งหลายๆห้องพูดเหมือนกันหมดเลยว่า จ่ายมาแล้ว เราก็เลยขอดูหลักฐานการโอนเงิน ลูกค้าส่งมาให้ปรากฏว่าเป็นการโอนเงินชื่อของลูกน้อง เป็นชื่อของเสมียนนะคะที่ดูแลตึก แทนที่เขาจะโอนเป็นชื่อเรา เขาไปบอกลูกค้าว่าให้โอนชื่อเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาเงินสดมาให้
อืม
ค่ะซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางอพาร์ตเมนต์เราเนี่ยเราจะรับแต่เงินโอนให้ลูกค้าโอนเข้าบัญชี ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นการโอนแต่บังเอิญว่าช่วงนี้นักศึกษาเปิดเทอมมาทำสัญญากันหลายห้อง แล้วก็ฉวยโอกาสจังหวะที่เราไม่ได้อยู่ ให้ลูกค้าทำสัญญาแล้วก็เอาเงินสดไป บอกให้ลูกค้าจ่ายเงินสดไม่รับเงินโอน ทั้งๆที่เรามีสแกนบาร์โค้ดอยู่นะตึก เขาก็บอกว่าช่วงนี้ไม่รับสแกน ณ
อืม
ณ ตอนนั้นจะขอแต่เงินสด แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่เคยโอนแล้ว
อืม
เขาก็จะบอกลูกค้าว่าเปลี่ยน คิว อาร์ code เป็นชื่อเขา
อ๋อมีมีการทำ คิว อาร์ code ที่เป็นบัญชีของเขาเองเลยด้วย
ค่ะ มีค่ะ เป็น คิว อาร์ code ของเขาเลย
อธิบาย
เขาสร้าง คิว อาร์ code ของตัวเองมา เพื่อมาบอกลูกค้าว่าให้สแกนเข้าอันนี้
อืม อ๋อ
อย่าง
พอสแกนปุ๊บก็ไปเข้าบัญชีเขาเลย
เข้าบัญชีเขาเลยค่ะ เข้าบัญชีพร้อมเพย์เขา
อืม
ซึ่งเราไม่เคยทำบัญชีพร้อมเพย์ เราจะมีแต่บัญชี K-Shop ค่ะเป็นบัญชี
อ๋อ
K-Shop ของบริษัทเราเอง
อื มค่ะแล้วอ่าลูกจ้างคนนี้เนี่ยทำงานที่อพาร์ตเมนต์มานานแค่ไหนคะ
ประมาณสามเดือนค่ะ
อืม
ประมาณสามเดือน
แล้วคิดว่าเขาก่อเหตุลักษณะนี้มานานแล้วหรือยัง
ก็น่าจะตั้งแต่แรกๆเลย ตั้งแต่เดือนพฤษภา เขาเข้างาน เข้ามาทำงานประมาณเดือนเมษา เขาก็เหมือนกับว่ารู้ว่าเราไม่ค่อยได้เข้ามา เขาก็เลยก่อยักยอก ค่ะ
อืม แล้วคิดว่าก่อนเอ่อเขาเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้ที่อื่นมาไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ อันนี้ไม่ทราบอะค่ะ
อืมไม่
แต่คิดว่าเขาน่าจะจงใจ คือ มีความคิดอยู่ในใจแล้วว่าจะต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำครั้งเดียว ทำกับลูกค้าตั้งเกือบยี่สิบกว่าห้อง
อืม
ค่ะ
เอ่อแล้ว
อืม
ยอดทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ยอดอธิบาย
ยอดทั้งหมดณตอนนี้เนี่ย ที่นับได้ตอนนี้นะคะ รวมทั้งหมดก็น่าจะแสนสองพันห้าร้อยเก้าสิบสองบาท
อืม
อันนี้ประมาณกี่ห้องอะครับ
อันนี้น่าจะประมาณ เอ่อ ถ้ารวมๆนะคะ มีห้องรายวันด้วยก็ประมาณเกือบยี่สิบกว่าห้อง ที่ที่เช็คแล้ว
ภายในระยะเวลาสามเดือนอะ
เอ่อ อันนี้น่าจะประมาณสองเดือน เพราะว่าเดือนแรกคิดว่าเขายังไม่กล้า เขาแค่วางแผน
อืมเหมือนเพราะว่าเขารู้ด้วยว่าเราเนี่ยไม่ค่อยได้เข้าไปดูแลกิจการถูกไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ก็เลยใช้อุเอ่อใช้ช่องโหว่ตรงนี้
ใช่ บังเอิญว่าเดือนที่ผ่านมาไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทย พอดีไปต่างประเทศบ่อย
อืม อืมค่ะ
เขาก็รู้รอบ เขาทำตั้งแต่รอบแรกที่ไปเมื่อเดือนที่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ แล้วเดือนนี้เผอิญก็ไม่ได้อยู่อีก ไปต่างประเทศอีกสองอาทิตย์ เขาก็ทำแบบนี้อีกซึ่งเขาก็รู้ว่าเราไม่อยู่ไงคะ
อืม ค่ะ
พี่แล้วเฉลี่ยห้องแต่ละห้องเนี่ยห้องนึงมันราคาประมาณเท่าไหร่พี่ที่เขาต้องจ่ายแต่ละเดือนนะคะ
อ๋อ แต่ละเดือนเหรอคะ ก็แล้วแต่บางห้องก็ สี่พัน กว่า ห้าพัน กว่า
อืม
แล้วแต่พฤติกรรมการใช้น้ำไฟของลูกค้า
อืม
ส่วนใหญ่ที่เขาเอาหนักๆเยอะๆก็คือเป็น เป็นสัญญาใหม่ ลูกค้าแรกเข้าที่เพิ่งเข้ามาทำสัญญา ซึ่งจะมีเงินมาจำ
อืม
จำด้วย
แล้วก็ค่าห้องล่วงหน้าค่ะ
อืมค่ะแล้วก่อนหน้านี้ค่ะเอ่อเห็นว่าพี่เนี่ยมีธุรกิจลักษณะนี้ก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยมีหลายที่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ
เคยเคยหมายถึงยักยอกอย่างนี้
ของตัวเองค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ถ้ายักยอกอย่างนี้ไม่ยังไม่เคย
ไม่ไม่เคยใช่ไหมคะก็เลยก็เลยทำให้เราเหมือนอ่าไว้ใจอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ไว้ใจเสมียนค่ะ
อืมค่ะแล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกยังไงคะก็รู้สึกเสียใจนะ เพราะว่าเราไว้ใจเขามาตลอด แล้วเราก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้กับเรา
อืมเราเชื่อใจด้วยนะ
ค่ะ ใช่ เราก็เชื่อใจเขา
แล้วแล้วแล้วจากการอ่าพูดคุยกับเขาเนี่ยเขารับผิดชอบยังไงอะไรไหมครับยังคุยกันได้อยู่
เขารับผิดชอบยังไง เขาก็แชทมาทางไลน์ว่าเขาจะผ่อนจ่ายให้
อ่า ครับ
สองงวดค่ะ แต่ยอดจริงๆอ่ะมันประมาณแสนกว่าละแสนนิดๆแต่เขาบอกว่าเขาเอาไปแค่หกหมื่น
อืมซึ่งยอดจะไม่ตรงกันด้วย
ยอดไม่ตรง คือเขาอาจจะเอาจนเขาก็จำไม่ได้มั้งคะ เพราะเขาเอาเอาหลายๆรอบ
เห็นเห็นบอกว่ามีลูกค้าบางส่วนที่อ่าตัวลูกจ้างเนี่ยเอาเอาช่องเหมือนสัญญาพวกพวกข้อมูลลูกค้าไปด้วยเนี่ยค่ะคิดไหมคะว่าจะมียอดว่ายอดความเสียหายอาจจะมากกว่านี้อีก
อ่าฮะ ก็อาจจะมีอะค่ะ เดี๋ยวอยู่ๆพรุ่งนี้อาจจะมีว่าเออพอดีเขามาชำระแล้วนะคะ โอนให้สำหรับชื่อลูกน้องคนนี้แล้วมาจองห้อง ซึ่งเราก็ยังตรงนี้เรายังหาไม่เจอค่ะ
แล้วอยากฝากถึงลูกจ้างคนนี้ยังไงบ้างคะ
ก็อยากฝากถึงเขาก็ว่าอย่าอย่าไปทำแบบนี้กับที่อื่นอีกมันไม่ดีนะคะ
อืม
ครับ
อืม
อ่าอยากฝากถึงคนที่เช่าหอเรา
อ๋อ ก็มีขอโทษลูกค้าไปแล้วว่าเอ่อบุคลากรเราไม่ดี เราก็ต้องรับผิดชอบเขาตรงนี้ ก็คือให้ลูกค้าเราสบายใจได้ เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เอ่อไปทำว่าอะไรกับลูกค้า เราก็รับผิดชอบตรงนี้ค่ะ
ที่หลังจากเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยทางเจ้าตัวเนี่ยได้ติดต่อกลับมาหาพี่บ้างไหมคะยังคุยกัน
ก็มีคุยกันทางไลน์เขาก็บอกว่าเขาจะเอ่อรับผิดชอบ
ไลน์ไลน์
จะทยอยคืนเงินให้เรา ซึ่งคิดว่าคงไม่น่าจะ
อืมเพราะมันเยอะ
คือใช่ค่ะ มีเงินเป็นเป็นจำนวนเงินเยอะ
ก็คือเขายังไม่ได้โอนคืนมาสักบาทเลยใช่ไหมพี่
ยังค่ะ ยังไม่มีการโอน ก็มีบอกให้เขาเข้ามาคุย เขาก็ไม่มาคุย
แต่เบื้องต้นถ้าเกิดเขาไม่มาคุยเราจะดำเนินคดีอะไรไหมครับดำเนินคดีถึงที่สุดไหม
ก็ ก็ต้องต้องดูนะคะ ถ้าเขาสารภาพผิดนะคะ แล้วก็มาคุยกันว่าจะคืนเราอย่างไรบ้าง
ชดใช้อะไรอย่างเงี้ย
ชดใช้อย่างไรบ้าง ที่สิ่งที่เขาทำไป
ครับ
ค่ะ
ที่หอพักนี่นานหรือยังครับ
อะไรนะคะ
เข้าเข้ามาอยู่ที่นี่นานหรือยังหอพักอะครับ
ได้ประเดือนกว่าๆค่ะ
มาเดือนกว่าๆนะครับแล้วแล้วมีการอ่าโอนเงินหรืออะไรยังไงผ่านใครยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
วันนั้นถึงวันจ่ายค่าห้องอะค่ะวันที่ห้าใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ไปถามพี่เขาว่าต้องโอนเข้าบัญชีไหนค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เขาบอกว่าให้โอนเข้าบัญชีเขา
ครับ
แล้วถ้าเดือนหน้าค่ะแล้วค่อยโอนเงินเลขบัญชีที่เขาให้มาค่ะ
อืม
ค่อยโอน ถ้าเป็นเดือนหน้าค่อยโอนเลขบัญชีนั้นค่ะ
อื โอนผ่านใน คิว อาร์ code หรือว่า
ใช่ค่ะ เขาให้สแกน คิว อาร์ code
ครับพอสแกน คิว อาร์ code ก็เป็นเป็นชื่อเขาแต่เราก็ไม่ได้เอะใจแหละเพราะว่าเขาเป็นเสมียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เราเป็นคนโอนเองหรือแม่โอน
แม่โอนค่ะ
อืมมาอยู่นานยังครับ
เดือนกว่าๆค่ะ
แล้วเอ่อเราเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย รู้สึกยังไง
ก็ตกใจอะค่ะ
เคยปกติเนี่ยเคยพูดคุยกับทางเสมียนคนนี้ไหมคะพี่ว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงบ้าง
ก็ เคยพูดนะคะหนูเขาก็นิสัยดีนะคะพี่แต่หนูไม่รู้ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้
อืม อืมพูดจาดีเลย
ใช่ค่ะ
เอาแล้วอย่างเงี้ยเราโอนเงินไปแล้วแล้วเขาหนีไป แล้วเราต้องต้องต้องรับผิดชอบไหมหรือว่าทำไง
อืมหนูยังไม่ทราบว่าใช่ค่ะ
ยังยังไม่รู้ยังไม่ได้พูดคุยกันใช่ไหมแล้ววันนี้เข้ามาทำอะไรครับแจ้งความ
ใช่ค่ะ
เงินเงินนี่ก้อนนี้นี่ ดู อ่าดูเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับแล้วเงินเนี่ยค่าค่าเช่าเนี่ยห้าพันกว่าบาทเนี่ยเราหามายากไหมครับ
ยากค่ะกว่าจะเก็บได้แต่ละบาทอะค่ะต้องทำงานพาร์ทไทม์ด้วยค่ะ
อืม อ๋อทำงานพาร์ทไทม์ด้วยกว่าจะเก็บเงินได้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
อืม
พี่เขาก็ไม่น่าทำแบบนี้อะค่ะ